เปลี่ยนชื่อรายการแล้ว
นี่เราเปลี่ยนหมดเลยนะเปลี่ยนที่นั่งเปลี่ยนชื่อรายการด้วย
อืม
เปลี่ยนอะไรอีก
ไม่รู้อ่ะกูก็ทำทุกอย่างที่ได้ที่ ที่คิดว่ายอดวิวจะขึ้นกว่านี้ลูกค้าจะเข้าสักทีอันเนี้ยเราจะกินหมูย่างเมืองตรังแต่เราจะไม่บอกว่าร้านไหน
ใจร้ายจังวะ
เพราะกูรู้สึกว่าเดี๋ยวเผื่อคุณลูกค้าเขาก็เปิดร้านหมูย่างเมืองตรังเหมือนกันแล้วเขาอยากมาเข้ารายการเราทีเนี้ย ก็ต้องเอามาเป็นสปอนเซอร์เราแหละ
ใจร้ายไปเป้านี่เขาก็สั่งเขามากินก็
ซื้อไงโดม เงินมึงจะหมดอยู่แล้วเนี่ยมึงทำไปไม่มีลูกค้าเข้าเนี่ยมึงซื้อหมูที่แดกแต่ของดีๆฮะ
ก็ไม่ต้องทำค่ะ ปิดรายการแค่นี้เลิก
มึงไม่สู้ไง
กูสู้อยู่นี่ไงกูถึงบอกไงว่าฝากฝ่ายเขาไปเถอะ
สู้แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนรูปแบบบ้างอย่างที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนอยู่แล้วเพราะว่ามึงไม่ดีขวาร้ายซ้ายดี ขวา ขวาเอาคนร้ายๆไปนั่งแล้วซ้ายเอาคนดีๆมานั่ง
อ๋อก็คือว่าคนเฮี้ยไปนั่งซ้ายไม่ได้
ใช่เป็นไรอ่ะ
กินห้ามพูดไม่ใช่หรอเนี่ย
เป็นอะไรปากเป็นอะไร
เมื่อกี้พูด ลิปซิงค์
รายการเปลี่ยนชื่อแล้วค่ะเปลี่ยนเป็นปากแซ่บ
กูกินได้ยังนี่กูพูดได้แล้วนี่เพราะว่าไม่ใช่กินห้ามพูดแล้วนี่ฮ่าไอ้เหี้ยเอ้ยเราเวลานี้มานานแล้ว มารยาทอ่ะ
อ้าวกูจำไม่ได้เลย
ที่บ้านกูคืออย่างนี้เลยนะ
ยังไง
ขอโทษขอตัวนะครับ
โอ้ระหว่างนั้นจมูกฉีกพอดีกว่าจะจาม
ออกข้างนอก ไม่มีนะมันจะมาโต๊ะบนโต๊ะอาหารนะ
เขาหันหน้าออกไปข้างนอกแล้วฉันนี่อย่างนี้แล้วเอามือบังให้ด้วย
มันฟุ้งค่ะ กูกินแล้ว
สองอย่างนี้ไม่เหมือนกันตั้ม
อันนี้ยังไง
อ่ะมึงชิมก่อนมันไม่เหมือนกัน
เอามา
ไม่ไม่ไม่ชิมอันนี้ก่อนเอานี้เอานี้เอาอันนี้ก่อน
ก็เนี่ย อุ้ย
นี่เอานี้ก่อนเออให้มันโดนนี้ด้วยเออนี่ อ่าเป็นไงกลิ่น
กินก็
อ่ะอย่าเพิ่งจิ้มอย่าเพิ่งจิ้มอย่าเพิ่งจิ้มกินก่อน
กินก็ หมูอ่ะ
อย่าเพิ่งเอา
เอ้ากู ทำไมอ่ะทำไมต้องเสือกเวลาคนอื่นเขากินน่ะ คือคือกูมีสิทธิ์ที่จะจิ้มอะไรก็ได้หรือเปล่าคือเนี่ยกูซื้อมาสมมติว่าเนี่ยคำที่กูกินทำไมกูจิ้ม
ก็เมื่อกี้กูจั่วมาแล้วไงว่ามันไม่เหมือนกันก็เลยอยากให้ชิมก่อนว่าสองอย่างมันไม่เหมือนกันคือยังไงมันจะได้พูดถูกมึงไปจิ้มแล้วรสชาติรสชาติมันก็เหมือนกันไปหมดอะ
ฟังนะโดมถ้าสมมติสองอย่างไม่เหมือนกันนะกูเอาอันนี้ถ้าสมมติอันนี้เป็นเนื้อวัวกูจิ้มน้ำจิ้มนี้ก็คือที่แดกเข้าไปก็คืออ่ะกินเนื้อวัวคือถ้ามันไม่เหมือนกันจิ้ม
ไม่หนู
มันก็คือไม่เหมือนไง
อย่างน้อยมันก็มีอย่างมันมันจะได้รับรู้ได้เลยว่ามันแตกต่างกันยังไงชัดเจนจะได้พูดให้คุณผู้ชมเขาฟังเขารู
เลิก้แดกแล้วไปเดี่ยวกับกูข้างนอกไหมเอางี้ดีกว่าเลยอะ
กินเข้าไปก่อน
อืม
เออเสียงเสียง
อืม
อืมอืมอืม อืม
อร่อย
อ่าอ่าอ่าแล้วก็อันนี้
หนังมัน
อ่ะหนูลองอันนี้หนู
หนังมันแซ่บแซ่บแซ่บ
หนูลองอันนี้ หนูจะจิ้มก็ได้ไม่จิ้มก็ได้
จิ้ม
แล้วแต่มึง
ไม่เหมือนกันเพราะว่าอันนี้ไหมอันนี้ไม่ไหม
อ่ะยังไงหนูหนูว่ายังไงหนูว่ามันเหมือนกันไหมลูก
เอออันนี้กรอบกว่า
อันนี้จริงๆมันคือหมูย่างเมืองตรังที่แท้ทรูเพราะว่ารสชาติก็ไม่เหมือนนึกออกไหมอันนี้จะหวานกว่า
อืม
ใช่ไหม
ใช่
เออ
ไม่รู้กูจิ้มไปมันเปรี้ยวเหรอ
ก็กูบอกแล้วว่าอย่าจิ้มกูถึงพูดอยู่เนี่ยปากเปียกปากแฉะกับมึงอะ
แต่กรอบกว่าแน่ๆกรอบกว่า
กรอบเพราะว่าวิธีการทำมันก็จะแตกต่างกันเนาะบางทีบางร้านหมูกรอบเขาอาจจะไปทอดแต่ว่าหมูย่างเมืองตรังเนี่ยมันจะเป็นหมูย่างที่เขาจะเอาไป
อืม
อบอะ
เนาะ
อบแล้วก็ย่างให้มันแบบว่ากรอบด้วยตัวมันเอง นึกออกไหมนึก
อืม
feel ออกไหมแล้วก็รสชาติมันจะหวานกว่าคนตรังเนี่ยเขากินหมูย่างเมืองตรังกับอะไร
กับเพื่อน กูว่า
กับแม่มึงก็ได้อย่างนั้นนะกับใครก็ได้
เออก็ใช่นะก็ใช่นะกูจะกูจะรู้ไหมเขากินกับอะไรก็ได้อ่ะ
กูถึงถามกูก็ถามเพื่อเป็นความรู้โยนให้คุณผู้ชมเขาก่อนมันต้องพิเศษไงกูถึงถามขึ้นมาว่าจริงๆแล้วมันเขากินกับกาแฟดำนะ เขากินเป็น snack อาหารเช้านะ กินกับกาแฟดำจึ๊บหมูย่างเมืองตรังปุ๊บกินกาแฟดำ
นี่กูเชื่อได้จริงๆไหมเนี่ย
อ้าว มึงเถียง
มึงคนภูเก็ตค่ะมึงไปเสือกอะไรคนเมืองตรัง
แม่กูคนตรังคะ
อ๋อมึงคนอ๋อ
ยายกูคนตรังคะ
อ๋อเขาคิดทำไมมันเข้าเหรอกาแฟดำแบบขมๆอะนะ
เออกาแฟดำนี่แหละเขากินเป็นอาหารเช้าไง
เดี๋ยวกูขอนึกนึกทีนึงนะ
อ่ะลองดูอ่ะลองนึกเอา
จิ้มไหมรอบนี้ถ้าสมมติกูกินกับกาแฟดำ
แล้วน่ะมึง พูดไม่รู้จักฟังไม่พูด นี่ feel Krispy Kreme
ไอ้เหี้ยได้ได้อยู่นะ
เออ feel โดนัท feel โดนัทเออ
กับกาแฟดำได้ว่ะ
ใช่ปะ
ได้
กาแฟดำร้อนๆอ่ะ
เออมันมาหวานปะแล่มปะแล่ม เดี๋ยวนะ พี่สัตว์เริ่มระแวงแล้ว โง่ป่ะกูโง่ไหมนะกูถามจริงนี่กูโง่ยัง อันนี้กูโง่ยัง
ไม่โก้ไม่โก้
กูยังไม่ทันโง่ใช่ไหม
เดี๋ยวเรา search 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 ให้ดูเลย search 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 หมูย่างเมืองตรังอ่ะเดี๋ยวกู search เลย หมูย่างเมืองตรัง
กูชอบอะไรอย่างหนึ่ง
กินคู่กับ อะไร หมูย่างคู่กับกาแฟหนึ่งในเมนูอาหารเช้าชาวตรัง
เหรอ ถ้าเราถ้ามันจบยากมันติดที่อะไรมันก็ไม่ต้องทำให้มัน
โอเคยังเคลียร์
เคลียร์
สองอย่างนี้ไม่เหมือนกัน
ให้กูขอชิมนี้อีกทีดิกูไม่แน่ใจละ
อันนี้อันนี้แค่หมูกรอบมันจะเค็มไง หนังมันจะบางและฟูแต่ว่าหมูย่างเมืองตรังมันจะเป็นหนังที่มันหนาแล้วมันกรอบอีกแบบหนึ่ง
กูชอบนี้
อ่าเพราะเขาสายหวานเขาชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
อืม มึงไม่กินใช่ไหมทีเนี้ย
อ่ะ กูกินสิ
อืม เออไอ้เหี้ยเบาหูขึ้นเยอะเลยอะตอนมึงไม่พูดอะ
อืม
อันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรอะ หืม
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาร้านะ
ไม่ใช่
ออกแบบ
น้ำจิ้มมะขามปะ
ออกแบบ
ไม่ค่อยตลกอ่ะมะขาม
ใช่แล้วก็ยังไม่ตลกเลยตอนนี้ ไอ้นี่มันออกน้ำพริกขี้กา อือหือ
อืม
เอออร่อยว่ะ
อืมอืมอืม
หู ทุกคนตรงเนี้ย คือนี่มันหนังใช่ป่ะ
อืม
แต่ตรงนี้คือมันเว้ยดูดิ
ใช่ไหม
ข้างบนมันแบบมันยุ่ยๆใช่ป่ะ
อืม
มันหอมหอมมันอะแล้วข้างล่างมันกรอบๆแบบ แกรบๆแบบ
อืม
อือหือ ดีว่ะ หลังๆบอกความดันมึงเรียกพบไหม
กูไม่ไปเจอเลยกูซื้อยากินเอง
หรอ
กูหนี
มึงเชื่อไหม
อืม อืม
สมมติประกันชีวิตที่ดูรายการเราอยู่ตอนเนี้ยที่มึงไปทำด้วยอ่ะเป็นกูถอนเลยนะ
เขาไม่อนุมัติแล้ว อืม
กูแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะ
ไม่ไหว
ถ้าคุณผู้ชมดูนะย้อนไปเทปที่แล้วกินห้ามพูดนะ สังเกตไหมชุดเนี้ย วันเนี้ยมึงมันหมูสองรอบแล้ว
ถ่ายคนละวันค่ะ
ฮะ
ทำไมครูลูกก๊อฟไม่บอกเหรอว่าเราสามารถใส่ชุดซ้ำกันได้
เป๊ะเลยคือ continue ละครมาเลยกูอะนี่นี่เป๊ะเลย
ทำไมอะ ถ่ายคนละวันไม่ได้เหรอ
กูว่ากินห้ามพูดก็ดีเหมือนกันนะ
ทำไม
รำคาญ อืมไอ้นี่มันกรอบได้ใจกูมากเลยเนี่ย
อืม
วันหลังให้เขามาแต่หนังเหมือนหมูหันไปเลยได้ไหม
อืม
กูกูชอบกินหมูหันเนี่ยกูจะกินแต่หนังมันเนี่ย ซึ่งหนังมันไม่อ้วนนะ มันมันอะอ้วน เรื่องจริง ชั้นไขมันจุดอ้วนคุณผู้ชมจุดอ้วนคือตรงนี้เลยนี่อ้วนหนักๆเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
ตรงนี้ไม่อ้วน
แล้วมันก็แบ่งแบ่งอันนั้นมาให้กู แล้วมันก็กินหนังหนัง
อะไร ก็ไหนๆมึงเป็นแล้วไงความดันน่ะ มึงจะให้กูเป็นเป็นเพื่อนมึงด้วยหรือไง แล้วประกันมึงกับกูบริษัทเดียวกันไม่ล่มจมชิบหายแล้วนั่งแดกเลย
เลิกเลิก
อื้อหือ อื้อหือ
อืมอันนี้มันกรอบเบาๆนะแต่ก็อร่อยนะ แต่น้องคนนี้กินกับกาแฟแล้วเลิศแน่นอนเนาะ
มึงกินข้าวด้วย
ถ้าอยากกิน
โอ้โหก็คือเอาทั้งความดันทั้งเบาหวานเลยทีนี้ มึงรู้ไหมว่าข้าวมันเป็นแป้งมันมีน้ำตาล
กูรู้กูเรียนมา กูรู้
โอ้โหพอกูเป็นห่วงพูดเป็นห่วงก็มาใส่อารมณ์แล้ว
ขอบคุณ พอใจยัง
มึงถึง มึงถึงไม่มีคนที่จริงใจกับมึงไง พอคนจริงใจก็ มาโดนอย่างนี้เฮีย
อืม
อื้อหือ ไอ้เฮีย นี่ฟันกูหรืออะไรเนี่ยที่แตกข้างในอ่ะ กูรู้แล้วมายอดวิวกูไม่ขึ้นก็กูไม่ได้ทำอย่างนี้ไงนี่
มึงไม่ได้รีวิวลิปสติกหรือว่ารีวิวแบบที่เขียนเขียนคิ้ว
ไอสัตว์อินฟูเขาทำหมด นี่นะทุกคน
มึงต้องเอาหน้าลงมาจ้า
นี่นะทุกคนเห็นไหม
กินลงไปในอยู่ในชามข้าวเออในชามข้าวหมาอืม
อือ กูอยากรู้อะ
ว่า
แล้วแบบคุณคนรวยๆที่เขาแบบต้องมีมารยาทในการกินแบบว่ากินไม่ควรจะมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเงี้ยแล้วถ้าเขากินหมูแบบเนี้ยเขาจะกินยังไงวะมึงลองดิ ห้ามมีเสียงนะเพราะว่ามันแบบ
ชนชนชน ชน
ไม่มีมั้งวัฒนธรรมเนี่ยคนรวยอะ
ตอแหลชิบหาย
แนะนำนะ ไม่ต้องเคี้ยวแล้วมึงกินน้ำแล้วกลืนลงไปเลย มันไม่ดัง
ก็ประเภทอาหารมันก็ต้องกินให้มันดังสิ
กูไม่รู้ไงกูไม่เคย
มึงจะไปฝืนทำไมอะ
ก็กูไม่เคยรวยไงกูไม่รู้เขาทำไงกัน
โหกูแน่นดูลูก
แล้วดูท่าทางจะหนักกว่านี้ด้วยกูอะลูกค้าไม่เข้าเลย
เออ เราชวนลูกค้ามานั่งกินข้าวด้วยกันไหม ให้เขาเห็นว่าแบบแม่งน่ากินจริงๆอร่อยจริงๆเข้าได้นะจ๊ะ
กูเก่งกูทำไม่ได้หรอกถ้ากินข้าวกับลูกค้ากูจะเป็นอีกทรงเลย กูจะเป็นแบบ กูเก่ง
รับงานทานข้าว อุ้ย
เนี่ยมึงรู้ป่ะยาสีฟันเข้าได้อะนะกูกินเลยนะที่ฟันผมแข็งแรงขนาดนี้
อืม เพราะผมใช้
นี่
พึ่ง
คอนกรีตยาสีฟันคอนกรีตอีกแล้ว
อืม
ไอ้ที่เขาไม่ไม่สะทกสะท้านอะไรเลยนะเว้ย
อืมเขาเก่งว่ะ
เขาไม่หิวเฮียอะไรเลยวะ เก่งยังวะ มึงกินข้าวมายังไง
มาแล้วก่อนมาถ่าย
ก็เลยไม่หิวเลย
แต่อยากลองอยู่นะ
มาดิมาลองดิ
มาดิ
ไอ้ที่มันกินแบบ
เอาไหนก่อนที่กาแฟดำเหรอ
เออใช่พี่ มันกรุบกรุบอย่างนั้นเลยเหรอ
ค่อยๆกินนะ
เห็นไหม
ไม่เผ็ด
เพชรเพชรจะไม่เชื่อมัน
ก็กูไม่เผ็ดอ่ะ วีเนียแตกวะเนี่ย
ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ ไม่ใช่ ไม่ใช่กินเสร็จมาปุ๊บยิ้มออกมาทีอ้าวซีดี
ใช่ไหม ใช่ไหม
ฟันมึงหลุดไปอีกแล้วเหมือนตอนมาซี่เลย
ใช่ไหม
ได้ปะ
เนาะ
ไม่ไหวแต่พอแล้วเดี๋ยวอ้วน
อันเนี้ยอันนี้เฮี้ยไหมมึงว่า มึงว่าคำพูดเนี้ยอ่ะอ่ะเหมือนฮะ
น้อง น้องมันน่ารักน้องมันน่ารักน้องมันไม่ได้คิดอะไร
แต่ว่า แต่เมื่อกี้มันมองมึงอย่างนี้เลยนะ
ไม่ได้มอง
พอแล้วเดี๋ยวอ้วน กูเห็นกระตา
มันหรือมึงที่มอง
กะ กะตากูเลยอ่ะ
ก็เตรียมอ่ะ
ไอสัตว์เนี่ย
มันเตรียม
ยังไงไหนมันนั่งอย่างนี้อันทำอย่างนี้นั่งนี้
เนี่ยมันมันมันเล่น
โอเคนะอร่อยไหมอร่อยไหม
อืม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 มึงหันไปปุ๊บ
อร่อยไหมอืมเงินอร่อยไหม
พอแล้วเดี๋ยวอ้วน
เวอร์เวอร์เวอร์ก็บอกเอง
เลย
มึงดูกล้องได้เลย
ก็ ก็เห็นเอ็นเทนอยู่ไง เทรนอยู่ไหมอ่ะช่วงเนี้ยจะฟิตแล้วไม่ให้เหรอ
ใช่
เช่นทำไมอ่ะ
แต่อันนี้ cheat day ฮะ
เช่นทำไม
โอ้กูเห็นมึงชีสมาสามวันติดแล้วพี่
อร่อยเนาะ ต้องกินว่ะต้องมาลองด้วยตัวเองอ่ะมันถึงจะเข้าใจว่าไอ้คำว่าหมูย่างมัน
เนี่ยเลยเป็นมีมารยาทต้องแอบ
อืม เข้าหน้าฝนแล้วเหรอ มันกบมันอึ่งมา
อย่างนี้เลยได้แอบเลย มึงกูอิ่มแล้วอะ
คุยแบบ
แหมแซวนิดเดียวทำเป็นอิ่มแหมไม่ต้องเขินเรากินเถอะ
โถ ฟันกูก่อนหมดแล้ว ฟันกูสึกหมดแล้ว
ไม่หลุด เพราะเราใช้ กรีด
คอนกรีต ไอ้สัตว์เดี๋ยวเข้าจนได้ยาสีฟันคอนกรีตอะ
พูดได้เข้าอ่ะ
มีสองอย่างไม่ยาสีฟันเข้าก็ปูนเข้า <laughs> คอนกรีตคำเนี้ยกูบอกเลย
คือสัตว์
สองอย่างอะไรก็อะไรอะ
ก็ได้นะก็ปิดป้ายคอนกรีตข้างหลังได้เลยนี่ได้เลย
เนี่ยมันมีนี่มีรอย
อ๋อ อ๋อมีคอนกรีตตรงนี้พันผนังอ๋อ
อืม
ร้อนจัดเลยครับ <laughs> ร้อนจัดเลยจะเอาไม่ได้
โอเค
พูดไป
ถือว่านี่คือเราได้ลิ้มลอง และเห็นความแตกต่างของหมูกรอบ
เออ
และหมูย่างเมืองตรังเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ <coughs> อยากจะมาลองเนาะก็ต้องลองหากันดูมันมีมันมีขายอยู่หมูย่างเมืองตรัง
เฮ้ย มันมันมันต่างกันจริงเว้ยระหว่างไอ้ไอ้หมูกรอบกับหมูย่างเมืองตรังอ่ะ
รสชาติก็ต่าง
เออ
เนาะแล้วก็ texture ของมันอะหนังก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่าวิธีการทำหมูกรอบมันทำให้หนังมันบางลง
อืม
แต่ว่าหมูย่างเมืองตรังมันยังมีความแบบความหนา
อ่าใช่หนังมันหนามันเลยกรอบเหมือนเหมือนเคี้ยวแก้วอ่ะ
อืม <coughs> ใช่
มันจะแกรบแกรบ
เคยเคี้ยวแก้วอ่ะเคยเคี้ยวแก้วอ่ะ
ฮะ ก่อนสมัยก่อนกูเปิดพิสดารอยู่ภูเก็ตมึงไม่เคยดูไง
อ๋อช่วงกินเจเหรอ
เออช่วงกินเจกูนั่งเคี้ยวแก้วเฮ้ยเฮียปิดซะรายการอะ
ครับผมส่วนลูกค้าก็ยังเข้าได้อยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
ครับ ตอนนี้เป็นชื่อรายการแล้วแหละ
ปากแซ่บ
ปากแซบแล้วที่แซบเนี่ยผมว่าคุณผู้ชมดูไปสักสี่ห้า อี พี ทุกคนจะรู้แล้วว่าเอ๊ะทำไมรายการเราถึงชื่อปากแซบนอกจากอาหารที่เราเข้าไปในปากเนี่ยมันมันแซบแล้วเนี่ย
ที่มันอร่อยที่มันแซ่บแล้ว
ก็ปากมึงอะที่แซ่บ
กูคนเดียวเลย
มึงตั้งแต่ต้นเทปเลยไม่ได้พักเลย
มึงเงียบมากมึงเป็นคนสงบเสงี่ยมสุดๆไปเลย
เป็นไรอะทำไมคอก็ไม่มีแล้วมึงจะพยายามเยอะทำไมอะกูถามแค่นี้
บูลลี่ทุกคุณผู้ชมเข้าบูลลี่
ครับ ครับ ใช่
ผิดหวังในตัวตั้ม ไม่คิดเลยว่าแบบ พิธีกรอันดับหนึ่งของช่องวันถ้าไม่นับพี่เกลือจะแบบ จะมาเล่นอะไรกับเราแบบนี้เราผิดหวังในตัวนาย
ตอแหลอยู่นะมึงอะ
พอแล้วเดี๋ยวไปปากแซบกันต่อ อี พี หน้าจะเป็นเมนูอะไร
ใช่เดี๋ยวไม่มี เดี๋ยว อี พี หน้าไม่มีอะไรด่าอ่ะไป
โอเคไปครับปากแซบ อี พี หน้าเจอกันครับ